ครบแล้ว
ค่ะ สวัสดีนะคะ เก่ง CEO แบรนด์ NKK Skin ค่ะ วันนี้ก็ได้น้องๆ ครบทั้ง 5 ท่านแล้วนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เหมาะมากๆ กับผลิตภัณฑ์ของเราที่เปิดตัวในวันนี้นะคะ เพราะว่าน้องๆ ออร่าแล้วก็ผิวดีมากๆ เลยค่ะ
พูดถึงความผลิตภัณฑ์หน่อยเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ คือผลิต
เหมาะกับผลิตภัณฑ์ยังไงบ้าง
ค่ะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะเหมาะสำหรับน้องๆ มากๆ เพราะว่าทานได้ตั้งแต่จริงๆอ่ะทานได้ตั้งแต่ 15 ปีเป็นต้นไปเลย แล้วซึ่งยิ่งเราอายุมากขึ้นหรือน้องๆ ที่ทำกิจกรรมหนักๆ นะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีงานมีอีเวนต์มีซีรีส์ต่างๆนะคะ ก็สามารถทานคอลลาเจนได้เลย เพราะว่าตัวเนี้ยจะช่วยกระตุ้นแล้วก็เหมือน boost ผิวให้เราทำให้ผิวแข็งแรงค่ะ แล้วก็ไม่อ่อนเพลียแล้วก็ผิวพรรณไม่เหี่ยวย่นด้วย
ใช่อยากให้พูดถึงสรรพคุณหน่อยแบบน้องๆวัยนี้ควรจะทานไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆอ่ะน้องๆเนี่ยทั้งทำกิจกรรมหนักคอลลาเจนจริงๆอายุเยอะขึ้นคอลลาเจนแบบน้อยลงอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นน้องๆนะคะที่เนี่ยทำกิจกรรมกันวันนี้เก่งมองว่าแบบเหมาะมากๆเลยค่ะ ทานได้เลยวันละ 1-2 ซองค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ของเราเป็นคอลลาเจนที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มี SOD ด้วยมีงานวิจัยรับรองค่ะ ที่สำคัญก็คือผิวขาวใสออร่าได้ถึงเล็บกระดูกและผมเลยค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์นิดนึง น้องคนมงอยากให้พูดนิดหน่อยกับ
อ๋อครับก็ผมลองชิมดูแล้วนะครับ
ตัวนี้
มันอร่อยดีครับ แล้วก็ดีสำหรับสุขภาพเราด้วยนะครับครับผมมันก็เป็นรสเมลอนนะครับ ก็ชอบครับเหมือนเจลลี่ครับเหมือนกินเจลลี่เฉยๆครับใช่
นะพี่ขายซื้อหาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงคะ
ช่องทางสั่งซื้อนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าแฟนเพจ NKK Skin เลยค่ะ โลโก้แบรนด์เลยนะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok ค่ะ CEO แบรนด์ NKK Skin ค่ะ
ครับไปซื้อกันเยอะๆนะครับ
โอเคอันนี้เสร็จแล้วขอบคุณครับได้ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ